รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะครับทุกเช้าวันพุธตีห้าครึ่งแบบนี้ทางช่องสิบเอ็ดเราจะมาพบกันนะครับ ท่านผู้ชมครับขบวนการสหกรณ์ไทยนั้นริเริ่มมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับและก็มีการพัฒนาเรื่อยมานะครับและก็มีการขยายทั้งในส่วนของจำนวนสมาชิกเงินทุนและก็ผลกำไรที่มีการเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับและก็มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยเป็นอย่างยิ่งครับและในปีนี้นะครับก็เป็นปีสำคัญปีหนึ่งนะครับเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ็ดรอบห้าธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับและเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับจึงมีการจัดสร้างอนุสาวรีย์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงต้นกล้าสหกรณ์นั้นเราก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างการระดมทุนและก็ความคืบหน้าในโครงการมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะครับแต่ว่าในช่วงแรกนี้นะครับเราจะไปติดตามตัวอย่างของสหกรณ์ที่มีความโดดเด่นและสามารถนำไปเป็นแบบอย่างให้กับสหกรณ์ในพื้นที่อื่นๆได้ในช่วงของสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ทางรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาพาคุณผู้ชมเดินทางมาเยี่ยมสหกรณ์ดีเด่นแห่งเมืองหนังโนราจังหวัดพัทลุงค่ะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พามาดูวิธีการทำหนังโนรากันนะคะเราจะพาไปเยี่ยมชมสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านโคกพญาจำกัดหนึ่งในเจ็ดสหกรณ์ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประเภทสหกรณ์ผู้ผลิตยางพาราประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
รางวัลที่ได้รับโล่สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประเภทผู้ผลิตยาง เกิดจากการให้บริการดีให้มีสวัสดิการมีให้ทุนการศึกษาบุตรให้การนอนโรงพยาบาล ให้เงินกู้ก็ถูกกว่าพนักงานก็มีสวัสดิการธุรกิจหลักของสหกรณ์ผู้ผลิตยางก็รวบรวมผลผลิตน้ำยางครับเอาน้ำยางก้นมารวบรวมแล้วทำเป็นลมควันเพื่อขายออกตลาดครับ
คุณผู้ชมคะสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านโคกพญาจำกัดแห่งนี้มีการบริหารจัดการระบบงานภายในสหกรณ์ด้วยการแบ่งแยกหน้าที่ความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ภายในสหกรณ์ให้มีความเหมาะสมชัดเจนตามส่วนงานที่กำหนดค่ะโดยมีสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพัทลุงคอยเป็นพี่เลี้ยงถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับระบบงานสหกรณ์กฎหมายตลอดจนการศึกษาดูงานแก่สมาชิกคณะกรรมการดำเนินการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์จนทำให้สหกรณ์แห่งนี้เข้าเกณฑ์มาตรฐานเกี่ยวกับการจัดชั้นคุณภาพการควบคุมภายในที่อยู่ในเกณฑ์ระดับดีมากอีกแห่งหนึ่งค่ะ
เราจะให้ความรู้ เรื่องหลักการอุดมการณ์สหกรณ์ในการสร้างจิตสำนึกในการเป็นเจ้าของสหกรณ์ ในการที่เขาต้องเป็นเจ้าของและก็เป็นผู้รับบริการจากสหกรณ์เราพัฒนาโดยให้สหกรณ์นั้น ดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาลแล้วก็ใช้เกณฑ์คุณภาพของสหกรณ์หรือหรือที่เราเรียกว่า ซี คิว เอ ในการตัดสิน การดำเนินงานของสหกรณ์ว่าสหกรณ์นั้น มีการควบคุมภายในที่ดีไหมมีการดำเนินธุรกิจ โดยใช้หลักธรรมาภิบาลซึ่งจะทำให้สหกรณ์นี้ได้มาตรฐาน และมีคุณภาพตลอดจนได้รับความเชื่อถือระดับสากล
จากความพร้อมและประสิทธิภาพในการดำเนินงานโดยใช้หลักการบริหารงานขับเคลื่อนตามแผนกลยุทธ์ที่สหกรณ์ได้วางไว้ทำให้สหกรณ์เล็กๆแห่งนี้ที่มีสมาชิกแรกเริ่มเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนประกอบธุรกิจการรวบรวมผลผลิตจากยางพาราเป็นหลักสามารถขยายและให้บริการสมาชิกด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้ส่งผลให้สหกรณ์แห่งนี้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประเภทผู้ผลิตยางพาราประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โล่รางวัลอันทรงเกียรติที่สามารถการันตีผลแห่งความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องสมาชิกภายในสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านโคกพญาจำกัดค่ะ
คณะกรรมการและพนักงานทั้งสมาชิกสามอย่าง ต้องทำยังไงได้ให้มาเป็นหนึ่งเดียวกันมีความเชื่อมั่นกันต้องรักษาความดีที่ทำไว้ข้างหลังแล้วก็คิดหา นวัตกรรมใหม่ๆ
การรวมกลุ่มกันไม่ว่าทุกๆทีนะครับเมื่อเรามีการรวมกลุ่มเรามีได้สินค้าที่มากันเราสามารถต่อรองกับพ่อค้าได้ดีว่า ถ้าสมมติว่าเรามียางนี่มันมันสากลเขาตุนได้ยางบัตรของยางนี่ถ้ามาผลิตยางได้เวลาเต็มที่จริงๆฤดูกาลที่ว่าสมบูรณ์จริงๆกับวันหนึ่งก็เป็นยางเองเลยประมาณสามตันสามตันก็ทิพวันก็มันประมาณสามสิบตันใช่ไหมซึ่งกับพ่อค้าคนนี้ก็เขาก็สนใจพอเขาสนใจนี่มันก็เราก็ได้ราคาดี กับแต่นั้นพี่น้องที่ว่ายังไม่ได้เป็นสมาชิกที่นั่นก็ สมควรนะครับเรื่องของทุนยางไม่ว่าไม่จะไม่จะพอเจ้าเจ้าแต่โคกยานะครับที่เอิญก็ถ้าว่าเขาต้องการนี่รวบกลุ่มรวบรวมไม่เป็นสหกรณ์ เจ้าทุนยางนี่กับผมก็เห็นว่าดีมากเหมือนอย่างที่บอกมาแล้วนะครับสหกรณ์ก็ช่วยเหลือสมาชิกเต็มที่นะครับแล้วก็มีส่งเสริม มีกองทุนทุนยางหลายๆหน่วยงานนะครับที่เข้ามาช่วยเกษตรกรอย่างเจ้าทุนยางนี่ครับ
ท่านผู้ชมครับสำหรับโครงการสร้างพระอนุสาวรีย์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนะครับช่วงนี้เราก็จะไปฟังความคืบหน้าของโครงการนี้รวมไปถึงเรื่องของการระดมทุนนะครับจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับท่านสมชายชาญณรงค์กุลในช่วงของคุยกันยามเช้ากับชาวสหกรณ์ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับในวงการสหกรณ์นั้น เราก่อกำเนิดขึ้นในประเทศไทยเกือบร้อยปี มีการเริ่มต้นมีการดำเนินการมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอาจจะล้มลุกคลุกคลานอาจจะปรับเปลี่ยนอาจจะเพิ่มเติมในสาระในบางช่วง แต่จุดสำคัญที่สุดก็คือการกำเนิดและเกิดขึ้นของการสหกรณ์ในประเทศไทย ผู้ที่จุดกำเนิดแล้วสามารถจะนำชักนำเอาเรื่องราวต่างๆของกระบวนการสหกรณ์มาพัฒนาขึ้นในประเทศไทยได้ จนกระทั่งพวกเราที่อยู่ในวงการสหกรณ์ยอมรับพระองค์ท่าน ฐานะเป็นพระบิดาแห่งวงการสหกรณ์ของไทยในกระบวนการสหกรณ์เราได้ร่วมใจกันในการที่จะสมทบทุน ในการที่ดำเนินการยังไงก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งพระอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านที่จะมีไว้เพื่อที่จะให้ชาวสหกรณ์คนในวงการสหกรณ์เริ่มลึกนึกถึงพระคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อวงการสหกรณ์ การพัฒนาสหกรณ์ที่ต่อเนื่องและยั่งยืนมาถึงทุกวันนี้ได้อันเนื่องมาจากสิ่งที่พระองค์ท่านได้กระทำไว้กับวงการสหกรณ์มากมาย เราแค่คนละหนึ่งบาทบริจาคร่วมกันในการสร้างพระอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่าน ซึ่งได้เกิดขึ้นแล้วจากน้ำใจของชาวสหกรณ์ เป็นเงินเกือบสิบล้านบาทณวันนี้เนี่ยการก่อสร้างองค์พระรูปที่จะเป็นพระรูปของพระบิดาของสหกรณ์นั้นได้ดำเนินการมาเป็นลำดับความก้าวหน้าในการดำเนินการนั้นได้เริ่มลงมือก่อสร้างฐานนะครับเราคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวานะครับได้กราบทูลเชิญสมเด็จพระเทพจะเป็นองค์ประธานในการเปิดอนุสาวรีย์แห่งนี้ในช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งคาดหวังว่าในวันนั้นเนี่ยพี่น้องกระบวนการสหกรณ์เราคงจะรวมตัวกันอย่างเต็มที่เพื่อแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีของพวกเราในวงการสหกรณ์ด้วยกัน ที่จะให้คนทั้งโลกคนทั้งประเทศได้เห็นว่าสหกรณ์นั้นมีพลังที่เข้มแข็งผมแค่เรียนว่าความก้าวหน้าในการดำเนินการทั้งหมดนั้นผมได้มอบหมายท่านรองอธิบดีทั้งสองท่านคือท่านรองโอภาสกันบุตรกับท่านรองวินัยกสิรักษ์นะครับที่ให้เป็นผู้ดูแล ในการที่จะรวบรวมเงินทุนก็ดีในเรื่องของการรับบริจาคหรือแม้แต่จัดจำหน่ายเหรียญแล้วก็นำไปสู่การก่อสร้างที่มีคณะทำงานในวงการสหกรณ์ร่วมกันเป็นคณะกรรมการพิจารณาและดำเนินการขณะนี้ได้ก้าวหน้าไปมากพอสมควรและได้รับรายงานจากท่านรองทั้งสองท่านว่าน่าจะเสร็จทันตามกำหนดการที่ได้ผมได้กราบเรียนไว้มีหลายคนถามผมว่าทำไมต้องไปก่อสร้างที่มหาลัยแม่โจ้คงมีเหตุผลหลายเหตุผลที่คณะกรรมการได้มีการหารือร่วมกัน ต้องผมขออนุญาตที่จะเอ่ยนามไว้ท่านหนึ่งนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านดรยุติสาริกภูติซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญ ในการผลักดัน ให้เกิดการรวมกันในการก่อสร้างพระอนุสาวรีย์พระองค์ท่านก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวกระบวนการสหกรณ์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อยากจะเรียนเชิญชวนนะครับว่าเมื่อทางกรมพร้อมแล้วก็สามารถที่ประสานงานให้ก่อเกิดการดำเนินการได้ธันวาคมนี้น่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยซึ่งวันนี้อาจจะงบประมาณอาจจะยังไม่พอในการตกแต่งสวนหย่อมหรือตกแต่งบริเวณด้านข้างแต่ผมคิดว่าก่อนจะถึงมิถุนายนที่ถึงเวลาเปิดเนี่ยพวกเราในกระบวนการสหกรณ์ก็คงจะร่วมมือกันในการที่ผลักดันให้พระอนุสาวรีย์ของท่านนั้นสำเร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าณวันนั้นได้กราบเรียนเชิญพวกเราทุกคนนะครับในกระบวนการสหกรณ์นี้มาแสดงออกถึงสิ่งที่เราได้รับผลดีของการกระทำในวันนั้นเพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านขอเรียนเชิญชวนนะครับกรมเสริมสหกรณ์จะเป็นแกนกลางในการดำเนินการเรื่องนี้อย่างเต็มที่ครับ
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับท่านสมชายชาญณรงค์กุลนะครับได้พูดถึงโครงการสร้างอนุสาวรีย์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนะครับพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ไปแล้วนะครับคราวนี้นะครับเราจะมาดูถึงเรื่องรายละเอียดของโครงการนี้นะครับทั้งความคืบหน้าในการก่อสร้างและก็การระดมทุนจากสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศนะครับผมจะร่วมพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับท่านรองวินัยกสิรักษ์ครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา
ครับ สวัสดีครับ
ครับพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านรองวินัยครับขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้มาพูดเรื่องที่ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับขบวนการสหกรณ์ไทยนะครับเราจะพูดถึงคุณูปการของพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนะครับพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะฮะแน่นอนนะครับหลายท่านอาจจะทราบหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าพระองค์ท่านนั้นมีคุณูปการอย่างไรต่อขบวนการสหกรณ์ของไทยจนถึงปัจจุบันนี้ครับท่าน
ครับผมครับ ครับยินดีครับยินดีครับ ครับ ครับ การสหกรณ์ในประเทศไทยนั้นเกิดมาจากสมัยรัตนโกสินทร์
อืม
เนื่องเนื่องจากว่ามูลเหตุว่าการค้าขาย เกิดขึ้นจะเห็นว่าบ้านเราเป็นบ้านเกษตรกรรมก็มีชาวนาเป็นส่วนใหญ่การค้าขายเพิ่มมากขึ้นการเลี้ยงตัวเองก็เปลี่ยนแปลงเป็นการค้าขายเงินทุนก็ไม่มี
ครับ ครับ ครับ
ความคิดใครในสมัยนั้นก็คิดว่าเอ๊ะจะช่วยชาวนากันอย่างไรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของประเทศก็เห็นว่าน่าจะหารูปแบบมาช่วยเหลือกัน
ครับ ครับ
ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
นะครับก็มีการศึกษารูปแบบว่าจะช่วยชาวนากันอย่างไร ก็หารูปแบบหลายรูปแบบนะครับพอปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระองค์ท่านคือพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ท่านเป็นอธิบดีกรมสถิติพยากรณ์พระองค์ท่านก็ทรงศึกษาอยู่หลายรูปแบบไม่ว่าประเทศอังกฤษเยอรมัน
ครับ
หลายๆประเทศสรุปลงมาว่าถ้าเหมาะกับประเทศไทยจริงต้องเป็นสมาคมสหกรณ์คือขนาดเล็ก คือโดยนำของไลฟ์ไฟเซนมาเป็นตัวอย่าง
ครับ
นั่นก็ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ก็เป็นปีที่พระองค์ท่านทรงทดลองก็มาตั้งแห่งแรกที่สหกรณ์วัดจันทร์คือสหกรณ์ไม่จำกัดสินใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองสี่ห้าเก้า
ครับ
อันนั้นเป็นจุดเริ่มแล้วก็ทดลองทำครับผม
สหกรณ์วัดจันทร์นะฮะ ครับ
เลือกที่จังหวัดพิษณุโลกนั้นเป็นจังหวัดที่ประชากรไม่หนาแน่นมากนัก
ครับ
นะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องนี้พอสมควร
อ๋อ
แล้วก็ขนาดเหมาะสม
อ๋อครับ
ขนาดซึ่งซึ่งเป็นขนาดเล็กคือตั้งมีทุนเพียง สามพัน บาทตั้งแต่แรกนะครับแล้วพระองค์ท่านก็พยายามสร้างสหกรณ์มาตลอดนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เรายกย่องพระองค์ท่านท่านเป็นนายทะเบียนพระองค์แรกของประเทศไทย
ครับ อ๋อ ครับ
เลยได้สมญานามว่าพระบิดา
พระบิดาแห่งการสหกรณ์
สหกรณ์ไทย
ครับประมาณหนึ่งร้อยปีนะครับที่ขบวนการสหกรณ์นั้นมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ ต้องครับ
ตรงนี้เนี่ยนะฮะมีผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของชาติยังไงบ้างครับท่านรอง
ทางด้านสหกรณ์ถ้าดูปริมาณนะครับ ปัจจุบันมีประมาณ หกพันแปดร้อยหกสิบ สหกรณ์
ครับ
มีสมาชิกประมาณ สิบจุดสาม ล้านคน
ฮะ
ปี ห้าสี่ ที่ผ่านมานะครับก็คือเรามีเศรษฐกิจประมาณ สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศ
เรียกว่าไม่น้อย
ไม่น้อยถ้าคิดเป็นปริมาณธุรกิจก็คงจะเป็น
ไม่น้อย
สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ล้านล้านล้านบาท
ครับเพราะฉะนั้นนี่คือ คุณูปการของพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนะครับพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เพราะฉะนั้นนะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีสำคัญนะครับที่มีการจัดสร้าง
ครับ ครับผม ครับ
อนุสาวรีย์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ท่านรองวินัยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยถึงวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างในครั้งนี้ครับท่าน
วัตถุประสงค์ขอนำเรียนมีอยู่สอง สองข้อที่สำคัญ
ครับ
อันแรกคือเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านที่มีบุญคุณต่อสหกรณ์เป็นใหญ่หลวงแล้วก็คล้ายครบรอบวันเกิดพระองค์ท่านหนึ่งร้อยสามสิบห้าปี
คล้ายวันประสูติ
ครับครับวันวันประสูติของท่านคือวันที่สิบมกราคมสองสี่หนึ่งเก้าครับ
ครับก็เรียกว่าใกล้จะครบหนึ่งร้ สามสิบห้า ปี
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ในข้อที่สองข้อสำคัญที่สุดเหมือนกันฮะเพื่อเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระชนมายุเจ็ดรอบหรือแปดสิบสี่พรรษาครับ
อ๋อครับ ในปีนี้
ครับในปีนี้ด้วย
เดือนธันวาคมปีห้าสี่
ครับพอดีกันด้วยครับ
ครับ ฮะเพราะฉะนั้นนะครับการจัดสร้างตรงนี้เนี่ยสร้างขึ้นที่ไหนครับแล้วก็มีความคืบหน้าไปแค่ไหนแล้วครับท่าน
คือการจัดสร้างก็ขอนำเรียนให้ทราบว่าเป็นขบวนการสหกรณ์
ครับ
ร่วมทั้งส่วนราชการหลายคนจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะกรมเสริมสหกรณ์จะสร้างไม่ใช่นะครับเป็นสมาชิกทั้งสิบล้านคน
อ๋อ
มีความพร้อมใจที่จะสร้างถวาย
ท่านรองวินัยช่วยขยายความหน่อยครับเรื่องของการรับบริจาคเงินนะฮะคนละหนึ่งบาทสำหรับสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศเพื่อเป็นทุนในการสร้างอนุสาวรีย์ฮะ
ครับ ครับขบวนการสหกรณ์ขยายมาถึง หกพันแปดร้อยหกสิบ สหกรณ์สมาชิก
ครับ
สิบจุดสาม ล้านคนก็เป็นแนวคิดว่าจะร่วมกันบริจาคประมาณสิบล้านบาท
ฮะ
นี้ต้นทุนการสร้างประมาณเจ็ดล้านบาท
ครับ
ถามบอกวิธีการบริจาคบริจาคกันยังไงโดยสมาชิกแต่ละสหกรณ์อยู่ในแต่ละจังหวัดก็จะบริจาคที่สหกรณ์ของตนเอง
อืม ครับ
แล้วในสหกรณ์ก็นำส่งเข้ามาที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหรือสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย
ครับ
เข้ามาที่กรมส่งเสริมสหกรณ์
ครับ
เพื่อเป็นทุนในการก่อสร้างนั้นสมาชิกไม่ว่าจะอยู่ที่ใดของประเทศไม่ต้องเดินทางมาไปที่สหกรณ์ของตนเองที่ท่านทำธุรกิจอยู่
ครับ
สามารถบริจาคได้เลย
ตอนนี้ระดมทุนก็เกือบจะ
ตอนนี้ได้ห้าล้านสี่เงินบริจาคนะครับ
เกือบครบเกือบครบแล้วฮะ
อันนี้ประเด็นเงินบริจาคแต่เนื่องจากมีสมาชิกหลายคนร้องขอ
ฮะ
อยากได้เหรียญที่ระลึกอยากได้รูปพระองค์ท่านเอาไปเก็บบ้าง
อ๋อ ครับ
ทางขบวนการสหกรณ์โดยสันนิบาตกรมเสริมสหกรณ์ก็ร่วมมือกันว่าอ๋อต้องสร้างพระรูปท่านด้วย
ครับ
ก็สร้างพระรูปจำลององค์เล็กขนาดสิบสองนิ้วในราคาที่ไม่ได้หวังกำไรก็องค์ละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ขัด ห้าพัน ให้ขัดขาดขาดบาทขาดบาทหนึ่ง
ขาดไปบาทหนึ่ง ครับ
ก็มีสั่งจองมาประมาณ สามพัน องค์
อันนี้เกือบครบแล้วเนี่ยฮะ
ครับหมดแล้วฮะตอนนั้นหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อครับ
แล้วก็มีเหรียญอีกสามขนาดมีเหรียญทองแดง เก้าสิบเก้าบาท
ครับ
นะครับแล้วก็เหรียญสามกษัตริย์สามร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วเหรียญรวมเป็นกล่องฮะ
ครับ เป็นเซตเป็นหนึ่งชุด
เป็นเซตเป็นเซตก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
วันนี้ก็สั่งจองมาประมาณสามล้านกว่าบาทเศษ
ครับ
สามล้านกว่าบาทเศษ
แต่ก็เกือบหมดแล้ว
เกือบหมดแล้วครับคือจริงๆแล้วผมนำเรียนครับว่าท่านคือเราไม่ได้ทำเพื่อวางจำหน่าย
เกือบหมดแล้ว ฮะ
เป็นการร้องขอของสมาชิกต้องการเป็นที่ระลึกของพระองค์ท่านเนื่องจากพระองค์ท่านมีคุณูปการต่อสหกรณ์
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเราดำเนินการนี้ถ้าถามว่าความก้าวหน้า วันนี้เหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้วพระรูปองค์เล็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
พระรูปองค์ใหญ่ที่ขนาดเท่าครึ่งที่จะไปประดิษฐานที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นั้นการนี้กำลังหล่ออยู่
อ๋ออยู่ในขั้นตอนการหล่อ
ครับ การหล่อคาดว่าทั้งทำฐานเสร็จที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยเสร็จเดือนมีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ มีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
ฮะครับ อีกไม่กี่เดือนครับ
นะครับ
ต้องขอเรียนประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมด้วยว่าเหรียญที่สั่งจองมานั้นหลายคนว่าหายเว้นว่างไปนานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพียงแต่ว่า รอพุทธาภิเษกนิดหนึ่งครับ
ครับ อ๋อคือต้องผ่านพิธี
ครับต้องผ่านพิธี
ครับแล้วก็ตอนนี้ยังสามารถสั่งจองได้ที่หน่วยงานไหนบ้างครับ
อ๋อตอนนี้ถ้ามีความต้องการจริงนะครับที่กรมส่งเสริมสหกรณ์
ครับ
ที่สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยและสหกรณ์ที่ท่านสังกัดอยู่ครับ
อ๋อก็สามารถติดต่อได้หมด
ได้เลยครับ
นะครับก็นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับก็อย่างที่ท่านรองวินัยท่านบอกนะครับว่าโครงการนี้นะครับจัดขึ้นปีนี้เป็นถือว่าเป็นปีพิเศษจริงๆที่มีการครบรอบหลากหลายโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับห้าธันวาคมปีนี้เจ็ดรอบนะครับก็รวมไปถึงเป็นการเทิดพระเกียรตินะครับพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์รวมไปถึงปีนี้นะครับก็จะเป็นปีสถาปนา
ครับ ครับ พิเศษจริงๆครับ ครับ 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 ต้องครับ พิทยาลงกรณ์ครับ ครับ
นะฮะของกรมส่งเสริมสหกรณ์ก้าวเข้าสู่ปีไหนนะท่าน
กรมส่งเสริมสหกรณ์ปีที่สามสิบเก้าฮะ
ปีที่สาม
กรมฮะ
ไปสามสิบเก้า
ครบสามสิบเก้าปีกรม
สามสิบเก้าปีแต่ถ้าพูดถึงขบวนการสหกรณ์
ครับ กระบวนการสหกรณ์ปีนี้เป็นปีที่เก้าสิบห้าย่างเข้าเก้าสิบหก
เก้าสิบหกเกือบหนึ่งร้อยปีถ้าพูดถึงขบวนการแต่ถ้ากรมส่งเสริมสหกรณ์ก็
ครับ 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 สามสิบเก้าปี
สามสิบเก้าปีเลขเก้าทั้งนั้นเลยนะฮะท่าน
ครับ ได้เก้าถึงนั้นเลย
รัชกาลปัจจุบันก็เป็นรัชกาลที่เก้าด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งนะครับที่ทางทุกคนที่เป็นสมาชิกที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ทั่วประเทศนั้นจะร่วมมือร่วมใจกันนะครับก็ใครอยากจะหาเหรียญตอนนี้ยังมีมีอยู่
ครับ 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 ยังยังสามารถพอหาได้นะครับ
ครับ
พอหาได้ครับ
พอหาได้นะครับ
คือคือเราก็นำนำเรียนตอนแรกแล้วว่าไม่ได้หวังจำหน่าย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเป็นการผลิตขึ้นจัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสพิเศษจริงๆนะครับ
ครับ ครับ ครับแล้วมีส่วนเพิ่มเติมนิดนึงฮะเนื่องจากคล้ายวันวันประสูติพระองค์ท่านด้วยก็คงทำเหรียญทองคำถวายหม่อมเจ้าพีเสด็จด้วยและนอกจากนั้นก็ทำ
ฮะ อ๋อครับ หม่อมเจ้าพิเศษท่าน
เป็นบุตรของพระบิดาสกรฮะ
ครับ
หม่อมเจ้าพีเสด็จรัชนีครับ
ครับ
นะครับอันนี้ต้องถวายท่านแล้วก็ถวายสมเด็จพระเทพ
ครับ
แล้วทำทองคำขนาดแปดสิบสี่กรัมถวายองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ครับและวันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านรองวินัยมากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางรายการพูดถึงเรื่องดีๆเรื่องพิเศษเนื่องในโอกาสสำคัญแบบนี้นะครับก็ครบรอบหลายอย่างเหมือนกันนะครับสำหรับปีสำคัญปีนี้นะครับขอบคุณมากครับท่านรอง
ครับ ครับผม ครับครับขอบคุณนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับส่วนในช่วงนี้เรายังมีสาระดีๆให้ตามกันต่อนะครับในช่วงของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ช่วงเรื่องเล่าชาวสหกรณ์เก็บภาพบรรยากาศงานวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์ครบรอบปีที่สามสิบเก้าของเส้นทางแห่งการพัฒนางานสหกรณ์ค่ะกิจกรรมและบรรยากาศของการจัดงานจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะทุกวันที่หนึ่งตุลาคมของทุกปีถือเป็นวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะซึ่งปีนี้ครบรอบสามสิบเก้าปีพอดีกรมส่งเสริมสหกรณ์จึงได้จัดการสัมมนาทางวิชาการขึ้นโดยมีนายธรรมรักษ์วังหลีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานพิธีเปิดการสัมมนาและบรรยายพิเศษในหัวข้อทิศทางของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในอนาคต การสัมมนาดังกล่าวได้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคม สอ องพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ณ โรงแรม Prince Palace นอกจากกิจกรรมดังกล่าวแล้วนะคะ ภายในงานนายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มอบโล่เกียรติคุณและประกาศเกียรติคุณ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติผลงานและเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่มีผลการปฏิบัติงานที่ดีค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากกิจกรรมทางวิชาการแล้วเมื่อวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ยังได้จัดพิธีทางศาสนาขึ้นและมีกิจกรรมต่างๆโดยได้รับเกียรติจากนางสาวสุภัตราธนเสนีวัฒน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีค่ะพร้อมทั้งอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และมีนายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงข้าราชการพนักงานและผู้ปฏิบัติงานในกรมส่งเสริมสหกรณ์เข้าร่วมในพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ คุณผู้ชมคะ สามสิบเก้า ปีของเส้นทางการพัฒนางานสหกรณ์ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์มุ่งมั่นให้เป็นปีแห่งการพัฒนาระบบการส่งเสริมสหกรณ์หรือ The Year of Cooperative Promotion System โดยมุ่งมั่นให้ระบบสหกรณ์เป็นระบบแห่งการช่วยเหลือเกื้อกูลพึ่งพาตนเองสร้างสังคมให้เข้มแข็งและสมดุลบนรากฐานของความพอเพียงภายใต้วิสัยทัศน์เป็นองค์กรหลักที่มุ่งพัฒนาระบบสหกรณ์ให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุขทางรายการจึงขอเป็นกำลังใจให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เดินหน้าพัฒนางานสหกรณ์ให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งสมดังวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหลักการสหกรณ์ที่สำคัญนะครับก็คือการช่วยเหลือการร่วมมือร่วมใจกันนะครับและแน่นอนนะครับว่าโครงการสร้างพระอนุสาวรีย์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการร่วมมือร่วมใจกันของขบวนการสหกรณ์ที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นหากท่านผู้ชมนะครับสนใจและอยากทราบรายละเอียดเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ที่สหกรณ์จังหวัดหรือสหกรณ์ที่ท่านเป็นสมาชิกอยู่ก็ได้นะครับส่วนในช่วงท้ายนี้นะครับผมมีจดหมายไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมมาสองฉบับด้วยกันนะครับที่ส่งความเห็นเข้ามายังรายการของเรานะครับท่านแรกนะครับเป็นเด็กหญิงอยู่เลยนะครับเด็กหญิงเชอร์มายสมนึกนะครับมาจากเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับที่เขียนบอกว่ารายการของเราเนี่ยดูแล้วได้ความรู้ทำให้ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของงานสหกรณ์จากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่มาเล่าให้ฟังมากมายรายการมีสาระมากนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคุณไน่ฟ้าแซ่ชื้อนะครับมาจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับบอกว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่มีสาระความรู้นำเสนอเข้าใจได้ง่ายนะครับแล้วก็อยากให้มีการขยายเวลาเพิ่มเติมแล้วก็ออกอากาศให้เร็วมากขึ้นกว่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับจดหมาย ไปรษณียบัตรทั้งสองฉบับนะครับที่จะได้รับเสื้อจากทางรายการของเราส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านอื่นๆนะครับที่อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของทางรายการนะครับในการส่งความเห็นนะครับแนะนำติชมส่งกันเข้ามาได้นะครับที่ที่อยู่ที่จะปรากฏอยู่บนหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับหากท่านผู้ชมนะครับอยากจะไปเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับก็เข้าไปได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับส่วนสัปดาห์หน้านะครับมาพบกับสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนากันใหม่นะครับผมและทีมงานลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ